กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก็พบกันต่อเนื่องเป็นคืนที่สามนะครับ หลังจากหยุดกันไปนะครับ เอฟ ซี นะฮะ พรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจเลยนะครับ ว่าจะมีพระมารีวิวให้ เอฟ ซี ดูหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็บอกกันไว้ก่อน เอาเป็นว่าถ้ามีก็ส่งคลิปให้นะครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าไม่มีหายไปเฉยๆ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วยังไม่มียังไม่ลงนี่ก็แสดงว่านั่นแหละครับ หาพระไม่ได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ แต่พรุ่งนี้ผมก็ต้องโอ้โห แต่ยอมละยอมแพ้เลยนะฮะเนี่ยช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะการที่จะออกไปผจญกับตลาดพระด้านนอกนี่นะครับผม อ่ายังอยู่กับ นี่ฮะมหกรรมงานประกวดพระ งานนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะฮะ เนี่ยคือมันคือถ้าเกิดว่าเอาตรงหัวต้องนี่ฮะ มันติดขาตั้งกล้องไง เอฟ ซี นะฮะ นี่นะครับ นี่ นะครับ มหกรรมงานประกวดพระเครื่องพระที่ติดรางวัลมาจากงานนี้นะครับผมนะฮะเหลืออยู่กี่รายการเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ พิมพ์นิยมพิจาหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี เหลืออันนี้นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายซึ่งคนก็ถามเยอะมากเป็น จากงานลานกระบืออาทิตย์ที่แล้วนะฮะอาทิตย์ก่อนฮะเหลือองค์เดียวนะครับงานลานกระบือนะฮะมาดูกันเลยนะครับมาดูงานลานกระบือก่อนนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายผิวกรุนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมบอกตรงว่าพระแบบเนี้ย หายากนะฮะผิวแบบอมแดงมีคราบสนิมอะไรเงี้ยนะฮะคือพระอย่างนี้นะถ้าเป็นแบบกุวัดขวางกุท้ายน้ำอะไรพวกเนี้ยจบเลยนะครับไม่ต้องมีคำใส่เพราะว่าประวัติอะไรเขามีชัดเจนนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับแต่พอมันเป็นพิมพ์ขี้ตาบางคานเนี่ยก็เลยเอ้ยคนอาจลังเลกันนะครับเนี่ยผมเปิดราคาไปก็แบบอุ้ยอะไร กลัวจะแบบอุ้ยแพงไปใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ย นะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะผิวกรุนะครับติดที่สองจากงานลานกระบือนะครับผมนี่ นะฮะ ถ้าเป็นผิวอย่างนี้ถ้าเป็นบอกวัดขวาง เป็น กุท้ายน้ำกุวัดขวางกุเจดีอะไรเนี่ยคือ ไม่ไม่มีใครเถียงเลยนะฮะรีบเลยนะครับขายกัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ไวเลยนะครับแต่พอมันเป็นแบบสามชายบางคานคนก็อ่าลังเลเอ๊ะมีเหรออะไรอย่างนี้นะครับผมมีโอกาสเป็นไปได้หมดแหละนะครับผมนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับนี่ฮะจากงานลานกระบือนะครับ พี่สองอ่ะนี่เดี๋ยวผมแถมนี่เลยผมไปหาของแถมให้นี่ฮะ พระยาครุฑ พญาครุฑ หลวงพ่อนงวัดสว่างวงปลุกเสกนะครับนี่ พญาครุฑนะครับผม สวยงามเลยนะครับเนี่ยรุ่น น่าจะเป็นรุ่นมีเงินเจริญก้าวหน้านะฮะผมทำกล่อง นั่นไปนะครับผมทำกล่อง หายไปหรือแตกอะไรเงี้ยนะครับสวยงามมากนะครับผมเนี่ย แถมไปเลยนะครับเขาก็ซื้อขายกันอยู่สองสามร้อยนะครับ สามพันนะฮะเนี่ยเนี่ย พอเงินเนี่ยเอาสามพันนะครับ เนี่ยสวยเดิมๆเลยนะอันเนี้ยเนี่ยสวยเดิมๆเอาสามพันเนี่ยพร้อมกับอันนี้นะครับนี่ นี่ขายจบเลยนะครับสามพันนะครับ แบ่งแบ่งกันไปนะครับ เอฟ ซี นะครับ พระ ติดรางวัลไม่ติดรางวัลอะไรผมขายขออนุญาตขายจบหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะขายแบบใช้ตังค์ได้เลยนะครับไม่มีการันตีการันตีสถาบันโน้นสถาบันนี้นะครับให้มันปวดหัวนะครับ ดูกันแบบว่าเอารักเอาชอบนะดูที่ชอบซื้อใช้ก็จบเลยนะครับท่านดูที่ชอบท่านก่อนจะตัดสินใจซื้อท่านก็ ไปเช็คไปถามไปแห่กับใครอะไรแล้วแต่ท่านเลยนะครับผมแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยใครปิดก่อนผมก็ให้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ มาดูนะครับตะกรุด คู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับผม อันนี้ก็ติดจากงานท้ายน้ำนะครับติดโบแดงจากวัดท้ายน้ำนี่เองนะครับผมนี่นะฮะ โบแดงวัดท้ายน้ำนะฮะตะกรุดนี่ฮะรักแดงแป๊ดเลยนะครับ เอฟ ซี นะรักแดงแป๊ดเลยนะครับผมอุ้ย นี่นะฮะ สภาพแบบนี้นะครับโอ้โหเฉือนที่สองเขาหน่อยเดียวเองนะฮะเนี่ยฮะ รักแดงแป๊ดเลยนะครับสภาพมีการใช้อะไรมากันเล็กน้อยนะครับ ใช้กันมาเล็กน้อยนี่ฮะ เนี่ยอัวโลหะ ทองเหลืองนะฮะทองเหลืองเชื่อมเงินนะฮะเนี่ยชัดเจนนะครับผม ไม่ใช่ตะกั่วนะฮะเชื่อมเงินนะครับผม นะครับ นี่นะรักแดงนะฮะรักแดงนะครับผมนี่ ถ้าอยู่ตามบงตามเบี้ยนะโอ้โหแพงเลยนะฮะรักแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่นะครับ นี่โอ้ทองเชื่อมเงิน สวยเดิมๆนะสวยเดิมๆเลยนะครับผม นี่ นี่นะรักแดงนะครับ น่ารักน่าใช้มากนะครับ เอฟ ซี น่ารักน่าใช้จริงๆนะฮะ โบแดงนะฮะศักดิ์ศรีงานวัดท้ายน้ำงานใหญ่วัดท้ายน้ำเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ไปดูตะกรุดกันก่อนนะไหนครับตะกรุดหลวงพ่อพี่อันมาตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะแต่อันนี้เป็นตะกรุดไม่ได้ถักเชือกไม่ได้ลงรักนะครับอันนี้ไม่ได้ส่งประกวดนะครับนะฮะซื้อมาแบบนี้เลยนะครับซื้อมาแบบนี้อันนี้เดิมๆเลยนะผิวเขาตกหมกเลยนะครับเนี่ย สภาพแบบไม่ได้ใช้นะเก่าเก็บนะครับผมเนี่ยเก่าเก็บนะฮะตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะฮะธรรมชาติของหลวงพ่อเตียงเขาจะผอมจะเล็กกว่า หลวงพ่อพิษนะครับเนี่ยอัวทองแดงนะครับอัวทองแดงนะครับผม อัวทองแดงนะฮะ ตะกรุดหลวงพ่อเตียงก็ ราคาก็ห่างจากพ่อพิษเยอะนะครับ เนี่ย ราคาก็ห่างจากหลวงพ่อพิษเยอะนะครับ เนี่ยดูรอยจานนะครับเป็นจานคู่ชีวิตนะครับ ถ้าเป็นภาษาหนังจีนก็เป็นศิษย์หลานหลวงพ่อเงินนะฮะ เป็นหลานศิษย์นะครับเพราะว่า เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพิษอีกทีหนึ่งฮะส่วนหลวงพ่อหลวงพ่อพิษเนี่ยคือเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเงินนะครับ สำหรับหลวงพ่อพิษนะครับตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะครับผม แล้วก็มาดูนี่ ท่ามะไฟ นะฮะท่ามะไฟปิดโบแดงที่หนึ่งงานวัดท้ายน้ำนะครับผมเนี่ยพิมพ์จีวรทีนะครับพิมพ์จีวรทีนะครับ นี่ฮะต้องซื้อนะถึงเวลาเจอนี่ต้องซื้อนะครับผมเวลาคนถามหาไม่ได้นะครับเนี่ย อ่าท่ามะไฟเนี่ยเจอแล้วต้องซื้อนะครับนี่ฮะ ลำบึกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม ลำบึกกันเลยทีเดียวนะดูเนื้อหาโลหะสนิมขุมนะนี่ฮะ นี่ครับดูนะดูนี่ฮะ ตามุงไหมฮะเนี่ยโอ้โหเนี่ยตามุงนะ นี่ตามุงนะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็น สนิมตามุงเลยนะเขาเรียกว่าสนิมตามุงนะขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ นี่ดูนะครับนี่นี่ฮะ ต้องส่องนะถึงจะเห็นความล้ำลึกของเนื้อหานะครับเนี่ย โอ้โหจี๊ดจ๊าดเลยนะครับผมนี่นี่เป็นพิมพ์จีวรจีวรห่างนะฮะพิมพ์จีวรห่างนะครับ ถ้ามาไฟนี้นะฮะเนื้อปึ๊กเลยนะครับนี่ฮะ น่ารักนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณท่ามะไฟนะครับผมนี่นะโอ้โหนี่จุดแตกต่างใต้ฐานนะหล่อช่อเนี่ยชัดเจนนะ สนงสนิมขุมนะฮะ การตีด้วยโบแดงนะฮะโบแดงจากวัดท้ายน้ำเลยนะครับงานวัดท้ายน้ำนะครับผม ถัดมานะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยหรือว่าฐานต่ำนะครับนี่นะครับนี่นี่นี่นะครับผม ฐานเตี้ยหรือว่าฐานต่ำนะครับผมอันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีพายเงินนะครับหรือว่าไม่มีเลยก็ไม่รู้นะเพราะว่าโลหะเขาก็จะมีสองแบบนะแต่เรื่องความเก่าปึ๊กนี่ปึ๊กปักเลยนะครับหล่อโบราณนี่นะครับนี่ เก่าหล่อโบราณปึ๊กปักเลยนะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อหานะครับผมส่องความลึกลับล้ำลึกนะฮะ ของ หล่อโบราณนะฮะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานต่ำนะครับ โบแดงดีกีโบแดงนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม นะ ก็ไปวันไวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะดึกเกินเนาะ เอฟ ซี แต่พระผมก็ไม่ได้ลงเยอะ นะฮะ ลงประมาณไม่เกิน สิบองค์นะครับเมื่อคืนก็ หมดนะเหลือองค์เดียวนะเมื่อคืนเหลือเนี่ยพิมพ์คีตาเนื้อดินองค์เดียวเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย เนี่ย นะฮะ ก็มาถามกันเยอะนะฮะเมื่อคืนก็เปิดไป สามพัน นะฮะเนี่ย วันนี้เอา สองพัน แล้วกันนะฮะจากที่จานเนื้อดินนะครับผม จุ่มรักนะครับนี่ นะฮะ นะฮะ วางนี้นะครับ ถัดมา หลวงปู่ศุขโอ้โหนานแล้วไม่ได้มานะครับหลวงปู่ศุขติดรางวัลนะครับผมหนึ่งทองฝาบาทนะครับผมนี่ฮะติดที่สองนะครับ วันที่หนึ่งเขาไม่ขายนะฮะเนี่ย นี่ครับผมพยายามแล้วนะฮะถามเขาแล้วนะครับไม่ขายนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับพิมพ์ตัดชิดนะครับผมติดตัดชิดไม่ตัดปีกเนี่ยโอ้โห ปึ๊กเลยเนี่ยอยากเห็นพี่หนึ่งเขามากเลยนะฮะ เห็นแล้วแหละนะเขาสวยกว่านะครับเขาสมบูรณ์แบบกว่านะเนื้อเขาออกออกแดงๆนะฮะเนื้อเขาออกออกโทนสีแดงนะครับผม อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะเขาไม่จำกัดเนื้อนะฮะรายการนี้นะครับผมนี่ ตัดชิดเขามีตัดชิดเล็กตัดชิดใหญ่นะนี่ นี่นะครับผม คลาสสิกมากๆนะคลาสสิกเลยนะครับ นะ โชว์หนึ่งนะฮะ บีกีที่สองนะฮะงานวัดท้ายน้ำนะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็หาของแถมไปนะผมยังหาอะไรไม่ได้ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวจะว่าเออองค์นั้นได้องค์นี้ไม่ได้นะครับผม นะฮะ สุดท้ายอ่ะยังยังฮะอันนี้ก่อนนะครับพระสังกัจจาย หลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะฮะนี่ นี่นะครับผิวกรุเลยนะครับผมผิวแดงแดงอมแดงอมน้ำตาลนะครับผม เนี่ยแล้วก็มีเป็น คราบสีเขียวลายๆตามซอกนะครับผมนี่ น่ารักเลยนะครับผมน่ารักเลยนะครับผม นี่จะว่าไปแล้วนะนี่เขาคล้ายๆกันนะฮะอยู่ที่การจับการสัมผัสนะอันนี้นี่ นี่นะฮะ นี่นะความคลาสสิก นี่พระผิวกุนะครับผมนี่นะฮะ คล้ายกันคล้ายกันเลยนะครับผม กุ พระสังกัจจายหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับผม ถัดมานะครับผม อันนี้น่าจะเป็น จอบ เดินเครื่องนะเขาบอกเดินเครื่องได้นะครับซื้อได้จากวัดท้ายน้ำนี่แหละครับผมนะฮะก็สภาพนี้ก็ส่งประกวดไปก็ติด เขาไม่ได้หรอกฮะคือชนะเขาไม่ได้หรอกนะครับผมนี่ฮะ จอบเล็กนะครับจอบเล็กนะฮะนี่น่าจะเป็นพิมพ์เท้ากระดกนะครับผมนี่ฮะสภาพมันก็แบบนี้เลยนะครับผม ก็เดินเครื่องได้นะครับเนี่ยพยายามล้างเนี่ยจะมีคราบไคลคราบตะกันจับนะครับผม จอบเล็กนะครับผมตัดห่วงนะตัดมาเดิมดูแล้วนะตัดมาเดิมนะครับผมไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรนะคงจะ หล่น อยู่ตาม น้ำตาม ลำคลองอะไรประมาณนี้นะครับผม นะ นะ นี่ฮะ หมดหรือยังนะฮะ หมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับผมเอาเรียกว่ามาไวเข้มเร็วแต่ก็ไม่ไวนะครับก็สิบนาทีกว่านะครับผม นะฮะก็ พิเศษทุกรายการนะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า อยู่ดีเงียบไปนั่นแหละครับผมถ้า สี่ทุ่มห้าทุ่มยังไม่มีนะก็แสดงว่านั่นแหละฮะ ไม่มีคลิปแล้วนะครับผมว่าหาพระไม่ได้แล้วหมดแล้วนะครับเนี่ย พระใหม่ที่ได้มานะครับสองคลิปก่อนที่ลงเนี่ยคือหมดเลย นะครับ เอฟ ซี หมดเลยนะครับผม ที่ลงไปสองคลิปก่อนนะครับผมนะฮะนะฮะหากชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆถูกหวยกันถูกหวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ